สวัสดีครับ ผมบาวัด Thungna Channel ครับ มื้อนี้สิมาตำบักฮุ่งเฮิมครับเนี่ยโอ้ย บักฮุ่งเฮิมครับเนี่ย บักฮุ่งเฮิม แล้วก็กินกับทอด เอิกปูนาครับ เอาให้น้องพุ่มยำมึงเอิกปูนา ยำให้พี่น้องมึง ทอดกรอบๆครับยำมึง
ครับ
กรอบปะ
กรอบแห้งครับ
กรอบ ครับมาตำบักฮุ่งเฮิมเฮาบาดนี่ นั่งทากินน้องพุ่ม ใส่พริกครับอันดับแรกเขาใส่พริกก่อน มันโดดออก โคก ใส่พริกก่อนครับ เผ็ดๆจักหน่อยเนี่ย โอ้ยหน้าหนาวแล้วปากเริ่มแตกแล้ว กินตำเผ็ดๆที่สิแสบเจ้าเจ้า ใส่กระเทียมครับ กระเทียม มือกล้องขยับเข้ามาอีกแล้ว เบอร์จะเพิ่ม ตำพริกก่อนครับ ตำพริกตำพริก ต่อไปใส่หยังครับพุ่ม
ใส่
ตำพริกแล้ว
ผงนัวครับ
เอา แม่นอยู่บ่ ฮะ
แม่นครับ
มันสิตก แล้ว
ตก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 
มาเด้อพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งแซ่บๆเฮา หุ่งเฮิม
ลงมาผงนัวสิตก
โอเคครับ ตำบักหุ่งนี่จะตำพริกให้มันแหลกหลายครับ ไม่ได้ตำใส่ แกงครับนี่ตำประมาณนี้ครับ ปุ๊บ ดับแหลกเลยครับใส่ผงชูรสครับ ผงนัวเฮา ใส่จักหน่อย ขาดไม่ได้เลยครับปลาแดก
ปลาแดกนงครับ
ปลาแดกนุ่งครับ ดมเบิ่งน้ำพุหอมบ่
หอมแห้งครับ
ซิมเบิ่งบ่เอาซิมเบิ่ง
บ่ครับบ่ซิมหรอกครับ
ซิม ซิมจักหน่อย เอาซิมเบิ่ง
แซ่บครับ แซ่บครับ ใส่ตอนเนื้อครับ
ประมาณนี้ครับ ใส่ตอนน้ำบ่
ครับ
โอเค ใส่ตอนน้ำพะนะ เอาตอนจัดตอนให้ มีตอนบ่ล่ะ ใส่ตอนปลาแดกน้ำครับนี่ครับ ใส่ผงอีกหน่อยเพราะว่ามันใส่ตอนมันสิ เพิ่มผงอีกหน่อย บักนาวครับบักนาวเก็บเอาอยู่สวนเขาดินี่ได้ไปซื้อใส่ เลยครับบักนาว ใส่จะเครื่องหน่วยก็ได้ครับนี่ ใส่เครื่องหน่วย ปุ๊บ ใส่แล้ว บักกอกครับบักกอกนี่ไปเอาอยู่ลักเอาอยู่หน้าเพิ่นครับ กอกแซบ ใส่ยักสองหน่วยครับบักกอก หน่วยสุกๆใส่ อันนี้บักกอกใส่แล้ว เขือเทศครับ
เขือจมนะครับ
เขือเทศ เทศกับจมคนละอย่างนี่แหละ แม่นบ่
แม่นครับ
หอมปลาแดกพี่น้อง แซ่บครับ ตรงไห้ตรงหน้าบ้านเฮานี่แหละ
น้ำลายไหลหยดๆแล้วครับ
เขือเทศจาก3หน่วยพ่อ
สีสันเป็นแซ่บครับ
ต่อไปก็ ตำเข้ากันครับ นี่กล้องมาพี่ ตำเข้ากันครับ ตุ๊บ ชิมมาก่อน รับแรกเอาน้องพุ่มชิม จับปะ
แซ่บแล้วครับ
สุดยอดเลยเดี๋ยวนี้เอาอันนี้ลงครับ
หุงเฮิมครับ
หุงเฮิม ลงครับ
บุกหุงเฮิมดิ
หุงเฮิม โอ้ยแต่แซ่บครับ มาแบบนี้ ตำครับบาดนี้ มาพี่น้องบาดนี้โอ้ยแต่แซ่บครับ ตำบักหุ่งเฮิม กินกับทอดหน้าเอิกปู หน้าเอิกปูหน้าเฮ้า โอ้ทางหนึ่งเปิดกล้องเขารัดเราบาดนี่ ตำบ่ทันแล้วอยู่เปิดกล้องเขารัดแล้ว <laughs> ซิมน้องพุ่ม ซิม ครับปะ
แซ่บแล้วครับ
แซ่บแล้วมันมา
ครับ
กดเลยได้บาทนี่มากดบาทนี่ มาพี่น้องมา ตำหุ่งเฮิมครับ จะเสียบครับ เบิ่งปลาตอนปลาแดกเบิ่งตอนปลาแดกเบิ่งตอนปลาแดก ตอนปลาแดก สีไหม สีสันเป็นตะกินครับพวกนี้ มาพี่น้องมา เจอแล้วครับบัดนี้ครับ มาพี่น้องมาเก็บโคกเก็บนี่ก่อน เดี๋ยว มา กินน้ำกันพี่น้องบัดนี้ จัดเลยเฮา ก็ต้อง รถตัดก่อน มามามาพี่น้องกินน้ำกันมานี่ เอาน้องพุ่มชิมเบิ้ง มามามาเบิ้ง พี่น้องมามามา กรอบไหม ชอบไหม เอาข้ามมือเหรอ
เจ้าเขาครับ
มามามา มา แซ่บป่ะ
แซ่บครับ
เอิ้นพี่น้องมากินเลย
มากินน้ำกันนะครับพี่น้องครับปูหาปลามากินน้ำกัน
ผักบ่ต้องเลยนี่เฮาโดดๆเลย กรอบครับ สุดยอดเลยครับ กินอยู่ตรงไหนตรงหน้านี่บรรยากาศดีครับ แซ่บ กรอบกระแซ่บ กรอบครับ ทอดเอิกปูนา แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับ
มาพี่น้องมามามา กินน้ำกันครับ มาเนี่ย แซ่บไปเลย
มึงครับ
ครับต้มไว้ก็แซ่บครับ มาพี่น้องมากินกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้นำนะครับ ช่องทุ่งนา
Channel
ขอบคุณครับ